Reading for you วันนี้เสนอ กุศลกรรมบท10คือหนทางแห่งการกระทำความดีกุศล10ทาง
1
ปาณาติปาตา เวรมณี เว้นขาดการฆ่าสัตว์ 2. อทินนาทานา เวรมณีขาดการลักทรัพย์
เว้น
3. กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีขาดการประพฤติผิดในกาม
เว้น 4
มุสาวาทา เวรมณีขาดการพูดเท็จ
เว้น
5. ปิสุนายะ วาจายะ เวรมณีขาดคำส่อเสียด
เว้น 6
ผรุสายะ วาจายะ เวรมณีขาดคำหยาบ
เว้น 7
สัมผัปปลาปา เวรมณีขาดคำเพ้อเจ้อ
เว้น 8
อนะพิชชา ไม่โลภอยากได้ของผู้อื่น
9
อพยาบาท ไม่มีจิตคิดร้ายผู้อื่น
10
สัมมาทิฏฐิมีความเห็นที่ถูกตรง